สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ Brianna and the
แกง
วันนี้เราจะไป Snow Town นะคะ เราอยู่ที่
ใช่ครับ
Dream World
ดรีมเวิลด์
ดรีมเวิลด์
เอาผิด
บรีแอนน่า and the Gang ซีซั่น 1นะครับ แล้วก็กำลังเข้ามานะครับ
ตอนนี้นะคะเรามาเอารองเท้าบูท
Yes
รองเท้าว่างไม่มีค่ะรองเท้า ขายรองเท้าเหรอ
ใส่59
โอ้ตายตาย โอเคเดี๋ยวเรารอเอารองเท้าก่อนนะคะ
ก็แต่งตัว
นี่นะคะใส่เสื้อแขนยาวเป็นแจ็คเก็ต
เราไปกันเลย
พร้อมยัง
มา
พร้อมแล้วไปค่ะ
เฮ้ย
ทางเข้า อ๋อ เขาไม่เล่นมุกกับเราเว้ย
ไม่หนาวอ่ะไม่ไหวแล้ว
เอ้า
เข้ามา
นี่นะคะ หนาวมากอุ้ยเขาปิด
ไป ด้วยเขาปิดอ่ะ
ว้าว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเมืองหิมะแล้ว เดี๋ยวเรามาหา challenge ทำกันดีกว่า
ตอนนี้เป็นไง
หนาวมาก
หนาวไหม
ตอนนี้เราจะมาเล่นอะไรกันคะ
หนาวเลยอยู่นะครับ
slider ค่ะ
ไปเดินนะ
บีจะมาเล่น slider บีลงก่อนเลย เดี๋ยวรอพี่ก่อนไป
ไปเลย
โอเคครับต่อไปตาพี่เคสนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเตะให้ไปนั่งกันนั่งหน่อย แอน ไปไกลละ โอ้ ชนไปต่อไปตาดีแลนนะครับให้ถีบป่ะ ไป ไปแล้วไปแล้ว โอเคครับไป
เป็นไร
มือผมมันเตรียมเข้าไป
ตอนนี้นะคะดีแลนวีแล้วก็แม็กกำลังขึ้นไปอีกรอบนะคะหนาวมากหนาวกว่าที่คิดเยอะเดี๋ยวรอสามคนนั้นลงมานะคะตอนนี้นะคะบีกำลังลงมาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้วครับ รู้สึกไงบ้าง
เย็นนะ
ทำไมมันเย็นกว่าปกติหนาวมากครั้งเนี้ย
ใช่
คนในหูแบบอีกร้อยรอบแม็กที่นภัสกับดีแลนเป็นไงบ้าง
ชิว
เฮ้ยมันหนาวมาก
มือหนาวอีกรอบหนึ่งไป
อีกรอบนึงเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่ไปเองกับดีแลนเราลงแข่งกันนะครับ
โอเค โอเค
โอเคครับเดี๋ยวผมกับดีแลนจะแข่งกันนะครับว่าใครจะลงมาก่อนนะครับ
บีอาบีด้วย
บีแลนเลยโอเคสามคนนะครับ
สามคนนะคะ เชียร์นะคะว่าเพื่อนเชียร์ใครนะคะ
เชียร์ B #B นะครับเชียร์ผม #M นะครับ
เชียร์ได้แฮชแท็กดีครับ
ครับไป
ดูกันนะคะว่าใครจะถึงก่อนใช่ไหม
go ได้
เพื่อนๆเชียร์ใครนะคะแฮชแท็กมาเลยนะคะเชียร์ดีแลนแฮชแท็กดีนะคะเชียร์บีแฮชแท็กบีมาแล้วเชียร์ดีเชียร์แม็กนะคะแฮชแท็ก M นะคะมาแล้วค่ะไปค่ะด้วย ถึงพร้อมกันเลยอ่ะเพื่อนโหวตกันมานะคะตัดสินนะใครถึงก่อน ใครถึงกัน
ให้ท่านผู้ชมไป คอมเมนต์มานะครับว่าใครถึงก่อน
เอาอีก
ใคร เอาอีก
เมื่อกี้มันยังไม่
challenge ด้วย ตอนนี้หนาวมากนะครับแล้วก็เข้ามาในบ้านนะครับ
นี่ค่ะมีไฟด้วย
เราเข้าไปอยู่ดีกว่า
โอเคแป๊บนึงตอนนี้หนาว เราจะมาทำอะไรกันดี
ไม่รู้อ่ะ
วีไปไหน ไปคนนึงแล้ว
อุ่นมากเลยค่ะ
ไม่เห็นเลย
แหวะแหวะ
เห็นเลยทุกคน
แหวะ
เข้าไปตรงนี้เนี่ยเข้าไปเข้าไป
เอามา
เข้าไปเข้าไป
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านทุกคน
อุ่นมากทุกคน
โอ้โห
โคตรอุ่นเลยโอ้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 ยมันจะไม่อยากไปอุ่น
อยู่ใน
บ้านที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แบกิวเดี๋ยวเรามาทำความอุ่นกันนะ
ไฟทันไหมนะทำความ
เขินพี่เขาเหรอ
ไปพร้อมครับไป
เอ๊ะเมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรนะเขินพี่เขาหล่ออ่ะ น้องเขาอยากถ่ายรูปด้วยเขินพี่เขาหล่ออ่ะ คือตอนนี้บีม ชื่ออะไรคะ อย่าลืมไปดูคลิปนะอยู่ในคลิปนะ Brianna & The Gang นะคะ
เราเจอกวางมุดครับ
มันมีด้วย
มาเรามาหา challenge ทำกันเถอะเอาอะไรดีคิด เล่นเกมกัน
และใครอยู่ที่นี่นานที่สุดชนะเพราะตอนนี้หนาวมาก
หนาวจริงๆ
ใช่ค่ะ
challenge ก็คือถือน้ำแข็งได้นานที่สุดนะครับคนนั้นชนะพร้อมยัง
พร้อมยัง
หาที่มีก่อนเราจะปั้นก่อนนะครับเอิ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 บ หนึ่ง
สอง
สองสาม โอ้โห
คนเดียวก็ได้
เออ
ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
หนึ่งคนหาย
ไม่ไหวเหลือ3คนนะคะ
โอ้ยมือสั่น
ปึ๊ดเลยทุกคน
ดูดิมือแต่ละคนแดงหน้าตาแดงหมดเลย
พอละยอม
กล้าจะขึ้น
เหลือ2เชียร์ใครนะคะแฮชแท็กเลยเชียร์วีแฮชแท็ก
เชียร์แม็กแฮชแท็กเอ็มนะครับจงรวบรวมพลัง
ตอนนี้ตาแม็กแดงมากเลย
หนาวเปลี่ยน
สองมือเลย
มา
สองมือ
โอเค
นั่นแหละ เดี๋ยวทำได้ไงอ่ะ
เลือดเราจะหยุดเดินนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ส่งผมมาเกิดในชาตินี้แต่เลือดจะหยุดเดินแล้ว
อ้าวใครยอม
ยอมเถอะยอมเถอะ
มียอม
อันนี้คนอเมริกัน
ใช่
คนหนาวได้
คนไทย
คนไทย
ยากผมว่านั่งเลยดีกว่า
เออนั่งเลย มันจะเริ่มยากไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
ต่อไปก็หน้าซุปนะครับ
เฮ้ยยอมกันบ้างก็ได้ นานแล้วเนาะ
มือตอนนี้ชาแล้วครับ
ไม่มีความรู้สึกกันแล้วอะ
เออผมกดไม่ได้แล้วทุกคน
ทำไม เอาแล้วเอาแล้ว
เนี่ยตอนนี้สบาย
อ้าวเขาบอกสบายอ่ะเราพูดดิ
ผมก็อยู่จนลูกผมปวดได้อะ
เล่นด้วย
ยอมเถอะแม็กก็ยอมเถอะ
ให้ผมยอมยังอ่ะ
เอาไหม เอานะ
ยอมเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่พี่บอกให้ยอมเพราะอะไรรู้ป่ะคนถือกล้องอาจจะไม่ไหวแล้ว นานแล้วนะมือยังชาอยู่เลยทุกคนแม็กไม่มีน้ำแข็งแล้วนะคะ
หนาวจริงเนาะ
แบบขี้โกงนะคะ
เย็นเนาะ
เย็นเย็นเย็น ทุกคนแม็กขี้โกงนะคะ
พี่ชิวๆอ่ะเนาะ
ชิวๆเนาะ
มันดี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 
นอนเลยถ้าอย่างเงี้ยนอนเลย
นอนดินอนดิ
นอนเปียกนะ
เฮ้ยเปียกมันเป็นเสื้อนี้ จ้า
เราจะถ่าย
เรากลับบ้านกันไหม
ฮะ
เรากลับบ้านกันไหม
ไม่เอากลับบ้าน เป็นไงบ้างครับ
ไม่ใช่
ชิวอ่ะ
ไม่ได้ไม่วีจะบอกว่าพี่แม็กขี้โกง พี่แม็กไม่ได้ถือ ดู เอางี้ไม่น่าชนะนะคะ
แล้วเรามาปล่อยกันนะคะ
สรุปเย็นหน้าก็ไม่มีฮาเลยนะ
นี่นะคะ
ตอนนี้แล้วตอนนี้อยากออกแล้ว
เราต้องออกแล้ว
ใช่ก็เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่ามา
นี่นะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง
Brianna The Gang บ๊ายบายหนาวแล้ว ตอนนี้ต้องออกแล้ว ปีเป็นไงบ้าง
มือหนูรู้สึกไม่ได้แล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง โอ้
คือตอนนี้นิ้วขาดไม่เป็นไร
เจ็บเท้าครับ
ตอนนี้นิ้วหนูรู้สึกเหมือน
ไม่มีนิ้ว ป้าเดี๋ยวเราออกกันเถอะ